ประนมกรแนบอุระ อัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงกล้าวเนาจิตใจ เบญจางคะประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้กล่อมเกลาเกลิกแกล่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดช พระคุณ หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตะกะโคสิกา นางสาวอามินาพรหมรัตน์เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนา ดังนี้ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ ณวัดวิหารเชตวัน อารามของท่าน อนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย มาตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับ พระดำรัสพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายยังจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่เราแสดงแล้วได้หรือไม่ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระมาลุงกยบุตร ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่ง โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ดูก่อนมาลุงกยบุตร ก็เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่เราแสดงแล้วว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่ง โอรัมภาคิยสังโยชน์ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่ง โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ดูก่อน มาลุงกยบุตร เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเหล่านี้ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แก่ใครหนอ ดูก่อนมาลุงกยบุตร นักบวชพวกอัญญเดียรถีจักโต้เถียงด้วยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กนี้ได้ มิใช่หรือว่าแม้แต่ความคิดว่า กายของตนดังนี้ ย่อมมีแก่เด็ก กุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็สักกายทิฏฐิจักเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนสักกายทิฏฐิ อันเป็นอนุสัยเท่านั้น ย่อมนอนตามเด็ก ย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่า ธรรมทั้งหลายดังนี้ ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็ความสงสัยในธรรมทั้งหลาย จะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนวิจิกิจฉา อันเป็นอนุสัยเท่านั้น ย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น อุบายเครื่องละสังโยชน์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ มีจิตอันสักกายทิฏฐิ กลุ่มรุมแล้ว อันสักกายทิฏฐิครอบงำแล้วอยู่ เมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบาย เป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐินั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้น บรรเทาไม่ได้แล้ว เชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉา กลุ่มรุมแล้ว อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉานั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้น บรรเทาไม่ได้แล้ว เชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ อันปุถุชนนั้นมีจิตอันสีลัพพตปรามาส กลุ่มรุมแล้ว อันสีลัพพตปรามาสครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อ สีลัพพตปรามาสเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สีลัพพตปรามาสนั้น ก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว เชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันกามราคะ กลุ่มรุมแล้ว อันกามราคะ ครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง กามราคะนั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว เชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันพยาบาท กลุ่มรุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง พยาบาทนั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว เชื่อว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยะ เป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะดีแล้ว ได้เห็นสัตบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษดีแล้ว มีจิตอันสักกายทิฏฐิ กลุ่มรุมไม่ได้ อันสักกายทิฏฐิ ครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐิพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้น ย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉา กลุ่มรุมไม่ได้ อันวิจิกิจฉาครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบาย เป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉาพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันสีรัพพตปรามาส กลุ่มรุมไม่ได้ อันสีรัพพตปรามาสย่อมครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสีรัพพตปรามาสเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกได้ตามความเป็นจริง สีลัพพตปรามาสพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันกามราคะ กลุ่มรุมไม่ได้ อันกามราคะ ครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง กามราคะพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันพยาบาท กลุ่มรุมไม่ได้ อันพยาบาทครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง พยาบาทพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้น ย่อมละได้ มัคคะปฏิปทาเครื่องละสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ ข้อที่ว่า บุคคลจักไม่อาศัยมัคคะปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า แล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่น แล้วจะถากแก่นนั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลจักไม่อาศัยมัคคะปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคะปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า แล้วจักรู้จักเห็น และจักละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้านั้นได้ เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่าถากเปลือกถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่น แล้วจึงถากแก่นนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคะปฏิปทา อันเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้วจักรู้จักเห็นหรือจักละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษผู้มีกำลังน้อยพึงมาด้วยหวังว่าเราจักว่ายน้ำตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้ เขาจะไม่อาจว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใด เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับความเห็นว่า กายของตนจิตของผู้นั้นไม่แล่นไปเลื่อมใส ไม่มั่นคง ไม่พ้น ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษผู้มีกำลังน้อยนั้นฉันใด พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนอานนท์ เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษมีกำลัง พึงมาด้วยความหวังว่าเราจักว่ายน้ำตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงโดยสวัสดี ดังนี้เขาอาจจะว่ายตัดขวางกระแสแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด ดูก่อนอานนท์ เมื่อธรรมอันผู้แสดง อยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เมื่อดับความเห็นว่า กายของตน จิตของตน จิตของผู้นั้นแล่นไปเลื่อมใส มั่นคง พ้น ฉันนั้นเหมือนกันแล บุรุษมีกำลังนั้นฉันใด พึงเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดังนี้ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก ขอจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ